SanMinifarm สวัสดีตอนเอ่อ ตอนแรงแรงครับนะตอนบ่าย บ่าย สี่โมงแรงประมาณสี่โมงแรงครับนะ เอากล่องก็เป็นจังซี่ <laughs> โอ้ให้เบิ้งน้องครับ น้องนี่น้องที่พอผายมันเคยเฮ็ดหน้าปังครับของเอ่อ เอ่อลืมซื้อแล้วครับนะแม่ยังนอที่เพิ่นมีหน้าอยู่นี่เพิ่นให้เช่าเฮ็ดแต่ปีนี้เพิ่นเจ้าของหน้าเพิ่นเฮ็ดเองครับแต่พอผายเลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ เอ่อ ก็ได้มาเลี้ยงอยู่นี่ครับ โดยที่บ่มีพื้นที่ครับ นี่ครับหญ้า <laughs> หลังน้ำท่วมครับ <laughs> เป็นจังซี่ครับก็มาเลี้ยง อยู่นี่ซะก่อนครับเนาะ บ่ฮู้ว่า เอ่อแลงๆแล้วเราจะอัดคลิปได้บ่เพราะว่า อากาศร้อนเหลือเกิน ดังดีครับนะมีขี้กันเดียวนี่ดัง ขี้คอนเดียวนี่ดังดังดีขนาดครับนะต้องขอบคุณนะครับนะ คุณเมลี่นะ <laughs> ที่เอาไม้ใส่ ปกติก็ให้ทวีทรัพย์นะครับแต่ว่า ทวีทรัพย์เพิ่นย่างโพดสมัยเพิ่นแขวนก็สิไปไกลพาหมู่ไป เลยมาให้เอ่อแม่ บุญโฮมแทนครับนะสลับกันกับบุญโฮม อ่าเพิ่นใส่เพิ่นเป็นงัวที่กิน กินบ่อยากย่างครับนะก็เลยให้เพิ่นใส่เพิ่นซ่าไป เพิ่นซ่าแล้วเพิ่นก็มักกินอยู่บ่ทันหมู่ แล้วสิหาบ่เห็นครับให้เพิ่นซะมันเสียงดังดี เลยให้เพิ่นใส่ครับนะอีก น่าจะอีก สองถึงสาม อันครับบ่ทันได้ใส่ครับเพราะว่า อากาศร้อน ย่านเพิ่นเครื่องครับนะหนึ่งนี่ดินเฮา เยี่ยมครับ <laughs> หาหญ้าที่ครับหญ้าครับหญ้า กินไป น้องหน่อยกินไป สำได้ก็กินไปผักบุ้งก็ยังแห้งเลย หญ้าก็แห้งไปเองครับนะนี่ แห้งเหี่ยวแห้งเลยครับหญ้าบ่มีอยู่แล้วก็ยังแห้งไปอีกครับเพราะว่า บ่อยากย่างไปไกลย่างเฮาย่างลบๆกัน ลบหาบรรทายกัน ย่างไปจีก็สิว่าไล่อีก เพราะว่าเอ่อ ฝนบ่ตกครับฝนบ่ตกฝนบ่ตกมาไถแล้วนี่ ถ้าเพิ่นไถฮุดนี่แม่นบ่ได้เลี้ยงครับนี่ พอดี ไถบ่เข้า ไถได้ซ้ำนี้ล่ะ <laughs> ไถบ่เข้า ได้ซ้ำนี้ แล้วไปตัว โอ้โหมาแล้วครับเนี่ย โอ้ หมดใจแล้ว ให้เมติกไปลัดทั้งหน้าครับนะอยู่นี่ก็พักเนื้อละเกือบชั่วโมงได้แล้ว พรุ่งนี้ก็อาจจะไปเลี้ยงฝั่งตรงขามครับพุ่น ฝั่งตรงขามฝากพุ่นแหละครับนะ อ่ารอหาดแล้วเพราะว่านี่บ่มีอีหลีครับเนาะ ในคลองห้วยสั้นเฮาก็ เอ่อ เป็นจังไดล่ะ หญ้าก็เมื่อตัวครับเลี้ยงมาประมาณสิอาทิตย์กว่าอยู่ครับแถวนี้เพิ่นก็หน้าปังก็บ่มีหยังครับในกระแทในคันนาเพิ่นก็ไถถากหญ้าไปให้งัวเพิ่นหมดแล้ว เหลือหน้าเหลือเขาน้ำอีกหลักฟางมันก็บ่กินครับ ฟางหน้าปังก็มีแล้วเพิ่นก็บ่ค่อยกิน มีเศษฟางก็บ่หลายครับเขาอัดครับนะอัดเป็นส่วนหลาย นี่บ่มีหยังเลยครับครับใบไม้ก็ เบิ่งดิครับนะมันมีงามอยู่เขียวๆนี่มีมีงามเป็นไม้ ยูคาลิปตัสกับไม้อะกฐินนรงค์นะครับนะ นี่ที่ว่าเขียวๆนี่ เครือไม้ก็ยังยากเลยครับเนาะ ไม้ไฟไม้หยังนี่ก็ยากเลยมันเลย แห้งกันเตือน นี่ครับตายเมื่อไหร่ นี่ รอมึงแล้วฝนบ่ลงครับ น้ำท่วมแล้ว SanMinifarm คิดเองว่าจะเอ่อ จังไดล่ะ เอ่ออุดมสมบูรณ์เพิ่นว่า น้ำคือสิแห้งซ่า อุดมสมบูรณ์ดินเปียกดนเพิ่นว่า บ่มันบ่ <coughs> เอาเอาลิ้นพันกันผัดบ่แม่นครับนะ ผัดกลายเป็นว่า หญ้าถูกท่วมโดนแล้วก็ตาย พวกว่าหญ้าจะงอกเงยมากกว่าจะหนาได้บาดนี้ก็ ดินก็แห้งซ่าก็จริงแต่ว่าหญ้าที่ท่วมโดนน่ะก็สิเกิดมาได้ บาดเกิดมาก็บ่เป็นตอเป็นหยังบ่แข็งแรงบ่สามารถคุมดินได้ เฮ็ดให้แห้งแล้งเพิ่มเติมครับนะอ่ะ จึงสิได้ทฤษฎีใหม่ว่าถ้าน้ำท่วมโดนนี่ มีโอกาสแล้งสูงครับเพราะว่า หญ้าตาย เมื่อหญ้าตายแล้วเพิ่นเกิดมาคุมดินบ่ได้ความชุ่มชื้นในดินก็จะหายไปครับนี่จังซี่นะครับนี่ จังที่ปีนี้ตกมาปีนี้ แห้งอีหลี ขนาดน้ำท่วมแล้วยังแห้งเสย สุดยอดอีหลีครับนะฝนบ่ห้อยเลย นี่ครับฮ้อนครับเนี่ยน่าสงสารแม่แดงก็เศร้าหลายรอบแล้ว สิเฮ็ดจังไดครับเนาะเพิ่งอยากให้อยากให้กินหญ้าก็ไหลลงหลุมเป็นก็ฮ้อน แม่อึ่งเผาก็ฮ้อน อึ่งเผาก็แม่แดงนี่ฮ้อนคักครับเนาะอยู่แต่ในห่มเหรอครับ อึ่งเผาก็ ตาหน่อยตายางพุ่นละ ฮ้อนหลาย มันเป็นได้เศร้าห่มไป พุ่น เลี้ยลูกเลี้ยหลาน โอ้ไปเรียกไผล่ะ ลูกตุ่มหมูบครับ แต่ว่า แม่น้ำตาลมาเลียให้ ป้าป้า พุ่นแล้ว หาเลียเล็กหน่อย อาบน้ำให้ อาบน้ำให้ หลานวะหลานเพิ่นครับนะ รุ่นเดียวกันกับสมโชคกับบุญโฮม แต่ว่าเป็นเป็นรุ่นน้องหมู่ครับรุ่นน้องสมโชค พี่หมู่กับบุญโฮมครับแต่ว่าเกิดพศเดียวกัน บุญแล้วเกิดปีเดียวกันนะครับนะ ที่ได้ลูกก็มี สมโชคได้ก้อนหมู่ ก็มาโอ้โมแมนสมโชคได้ก้อนหมู่น้ำตาลได้ก้อนหมู่ สมโชคได้ที่สอง นี่ครับสมโชค ลูกสมโชคเป็นโชคทวี แล้วก็เอาเล่นกันแฟดครับ แฝดคนละแม่ แต่พ่อเดียวกันครับ พ่อของพ่อสวยครับนะ เป็นสงกรานต์แล้วครับนะใกล้สงกรานต์แล้ว ถือว่าส่วนมากก็หยุดเทศกาลสงกรานต์มาแล้วครับนะ ก็พูดแล้วครับใต้สะพานก็เสียงดังแล้วครับนะตึมต่ำตึมต่ำครับ เปิดเครื่องเสียงรถ เอารถมาเปิด ผ่อนคลายใต้สะพานครับนะมาเบิ่งวิวจักหน่อยครับ นี่ครับนะ ป่าห้วยสั้นเฮาที่ซื้อนี่ครับสุดสุดปูนนี่ครับนะ สุดถนนปูนนี่ นี่ครับนะ มื้ออื่นก็ว่าพูดแล้วครับฟังฝากตรงขามหมดครับนะ มื้ออื่นที่ขาขามพูดแล้วไปกินเส้นกระเป๋าเนี่ยเขียวๆนั่นให้เพิ่นล้อมมูลไปเบิ่งสิอยู่บ่ หกครับแต่ว่าก็ต้องไปแล้วครับ